คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel แล้วพี่น้อง มื้อนี้กสินำผ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่ คนนะครับนำเพิ่นมาเป็นไม้มงคลนะครับปลูกหน้าบ้านนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะครับแต่เพิ่นก็มีนะครับสรรพคุณดีๆคือกันนะครับ นั่นก็คือนะครับต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับพี่น้องครับต้นเกล็ดปลาช่อนพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับขนาดเล็กนะครับมีอายุหลายปีนะครับมีความสูงของต้นประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับหรือถึงสองเมตรเลยพี่น้องนะครับลำต้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามจุดสอง นะครับถึง สามจุดเจ็ด นะครับเซนติเมตรนะครับพี่น้องกิ่งก้านแตกแขนงนะครับตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับพี่น้องนะครับปลายกิ่งโค้งลงนะครับกิ่งและก้านนะครับมีขนนุ่มนะครับสีเทานะครับ ถึงสีน้ำตาลอ่อนนะครับขึ้นหนาแน่นนะครับพี่น้องส่วนเปลือกนะครับ ของลำต้นมีสีน้ำตาลนะครับค่อนข้างเรียบนะครับขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับมีเขตกระจายพันธุ์นะครับในประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็เวียดนามนะครับแล้วก็ลาวนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนะครับพบได้ทุกภาคของประเทศไทยนะครับโดยพบขึ้นทั่วไปในทำเลเลี้ยงสัตว์นะครับหรือสาธารณะนะครับตามพื้นที่ป่านะครับหรือว่าป่าเบญจพรรณนะครับป่าเต่งรังต่างๆนะครับหรือว่าป่าอาดิบนะครับ ความสูงตั้งแต่นะครับระยะน้ำทะเลจนถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับพี่น้องนะครับสิพบ ต้นของเพิ่นใดนะครับพี่น้อง ครับสรรพคุณประโยชน์เลยดีนะครับของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับก็มีกันนะครับ ครับส่วนเปลือกของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับ เพื่อใส่เป็นน้ำดื่มนะครับรักษาโรคตานะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ส่วนรากของเพิ่นนะครับมีรสอ่า จืดเฟื่อนนะครับ ใส่ต้มกับน้ำดื่มนะครับเป็นยารักษาอาการผู้ป่วยทางจิตนะครับหรือว่าอาการเพ้อนะครับกล้ามเนื้อสั่นกระตุกนะครับอาการ ชักนะครับในเด็กทารกนะครับหรือว่าอาการปวดฟันนะครับ เลือดจับตัวนะครับเป็นลิ่มนะครับส่วนรากของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็ใบของเพิ่นนะครับมีรสจืดนะครับซอยต้มนะครับ ใส่ต้มกินน้ำดื่มนะครับแก้ไขนะครับขับปัสสาวะนะครับพิการนะครับไข้จับสั่นต่างๆนะครับพี่น้องนะครับส่วนใบของเพิ่นเด้อนะครับ แล้วก็ส่วนดอกของเพิ่นนะครับเป็นยาแก้อาเจียนนะครับแล้วก็เปลือกของลำต้นของเพิ่นนะครับเป็นยาแก้โรคท้องร่วงเด้อพี่น้องนะครับนำมาต้มนะครับกินนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ แก้โรค แก้ปวดปวดท้องนะครับท้องอืดท้องเฟ้อได้คือกันนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็เปลือกของต้นต้นของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับแก้อาการตกขาวนะครับ อ่าหรือว่าตกเลือดนะครับในอ่าท่านสตรีนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ ทางอีสานนะครับสิใส่รากของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับเพื่อเป็นยา อ่าแก้โรคตับพิการนะครับไปแล้วแล้วก็บรรเทาอาการตับอ่าทำงานผิดปกตินะครับพี่น้องนะครับ หรือ อ่าสิใส่นะครับทั้งต้นนะครับปรุงเป็นยาตับพิการนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับใส่ปรุงเป็นยาขับพยาธินะครับใบไม้นี้ตับนะครับอ่าแล้วก็ใส่เป็นยารักษาแผลผุพองนะครับแผลหนองต่างๆนะครับพี่น้องได้ดีเยี่ยมนะครับส่วนใบของเพิ่นนะครับอ่าแล้วก็รากของเพิ่นนะครับนำมาตำนะครับแล้วก็พอกบริเวณที่ปวดนะครับ อ่าปวดเคล็ดขัดยอกต่างๆนะครับพี่น้องนะครับปวดบวมอักเสบนะครับเพิ่นสิซอยได้นะครับพี่น้องอ่าแล้วก็รากนะครับหรือเปลือกของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณในแก้แก้โรคบวมนะครับหรือว่าแก้ปวดอักเสบนะครับ ได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็รากของเพิ่นนะครับ อ่านำมาต้มนะครับเพื่อเป็นยาแก้ปวดเส้นปวดเอ็นปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะครับพี่น้องนะครับได้ดีเยี่ยมเด้อนะครับ อ่าแล้วก็รากของเพิ่นนะครับผสมกับอ่ารากสามสิบนะครับอ่าหรือว่ารากกาสามปีกนะครับ รากดูกอึ่งนะครับรากหมกมั่นนะครับหรือว่ารากหางหมาจอกนะครับอ่าใส่ต้มนะครับเป็นน้ำดื่มนะครับแก้ ล้างคุณไสยนะครับหรือว่าล้างมนต์ดำนะครับพี่น้องนะครับมีอาการผอมแห้งนะครับใจสั่นนะครับอ่าเวลาเพ้อคลั่งนะครับและร้องไห้นะครับพี่น้องเพิ่นสิซอยได้ดีเยี่ยมนะครับ ครับประโยชน์นะครับของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับจัดเป็นพันธุ์ไม้มงคลนะครับ อ่าสิใส่ในเมื่ออ่าเขาขึ้นเล่านะครับหรือว่าเขาเอ่อขึ้นยุ้งฉางนะครับพี่น้องนะครับใส่ยอดนะครับเกล็ดปลาช่อนนะครับนำมากินสดๆนะครับกินเป็นผักจิ้มนะครับมีรสฝาดมันนะครับและขมนิดหน่อยนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นสิ กินได้สดได้คือกันนะครับส่วนเอ่อยอดนะครับของเพิ่นนะครับแล้วก็พวกสัตว์ต่างๆก็มักกินนะครับพวกโคพวกกระบือนะครับสำหรับแทะเล็มนะครับส่วนที่กินได้นะครับเพิ่นก็กินได้คือกันนะครับเพราะว่าเพิ่นสิมีโปรตีนนะครับใยอาหารสูงนะครับแล้วก็มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะครับหรือว่าโพแทสเซียมนะครับที่สัตว์ต้องการนะครับนี่ก็คือประโยชน์นะครับ เก็บความรู้ดีๆนะครับพี่น้องนะครับนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับครับก็ขอเตือนก่อนคือเก่านะครับการใส่สมุนไพรทุกตัวนะครับการล้วน มีคุณนะครับแล้วก็มีโทษคือกันนะครับโปรดศึกษาข้อมูลดีๆก่อนก่อนเฮานำมาใส่ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับหรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับอย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าแพทย์แผนโบราณนะครับ ตามชุมชนนะครับหรือว่าตามบ้านเฮาก่อนนะครับให้รู้ลึกก่อนนะครับก่อนนำมาใส่ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนละไพ Channel เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คนละไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ